นี้มาปลุกฟื้นคืนชีพเครื่อง bioaxel100 นะครับ ไปดูกันว่า ซ่อมไปแล้วนะครับ มีอะไร ที่เสียใช้งานได้ใช้งานไม่ได้นะครับ อันดับแรกเลยคือข้างหลังจอนะครับ หนูกัดสายไฟข้างหลังจอครับผม สองเลยคือ นู่นครับตรงนี้เทปพันสายไฟพันใหม่ครับหนูเข้ากัด แทะ แล้วก็มาดูด้านข้างเครื่องนะครับ นี่จะเป็นระบบกรองอากาศ ตรงนี้ก็ถอดออกมา เพื่อที่จะต่อสายไฟตรงนี้ใหม่ครับ ตรงหลัง ราง ตรงกัดสายไฟแล้วก็ตรงนี้ตรง ปรับอุณหภูมินะครับ ต่อเสร็จแล้ว เส้นนี้เป็นเส้นที่ขาดนะครับ แล้วก็ข้างในนี้มีการชนกันของสายไฟนิดนึงตัดต่อใหม่ เรียบร้อยครับ ส่วนข้างหลัง จะเหลือระบบโซ่หย่อนนะครับ ระบบ โซ่ระบบเฟือง ฟันเฟืองใบกวนครับ อยู่ข้างในต้องทำการมุดเข้าไปในถัง นี่เราจะมาทดสอบนะครับ ระบบใบกวน ทำงานแล้ว ครับระบบใบกวนทำงานแล้ว ทีนี้ดูน้ำหนักฮีตเตอร์ อุณหภูมิในถังหมัก 28 ความชื้น 25 ครับน้ำหนักปัจจุบันคือไม่มี เริ่มอุ่นร้อนนะครับ เดี๋ยวไปดูฮีเตอร์ ครับเริ่มอุ่นร้อนนะครับนี่ครับตอนนี้ เราไปดูฮีเตอร์ โอเคครับมีทำงานแล้ว อุณหภูมิขึ้น 29 จะ 30 แล้ว ทีนี้เรามาดู พัดลมดูดอากาศ โอเคครับยังทำงานได้นะครับ ยังทำงานเดี๋ยวทดสอบดูเอาผ้าลองดู ตรงนี้ท่อผมถอดออกนะครับเพราะว่า ท่อขาดครับหนูกัด บริเวณท่อตรงนี้ ครับจึงถอดออก เพื่อเปลี่ยน เช็คด้วยว่าโอเคใช้งานได้ ทีนี้มาดูระบบ สักครู่นะครับ โอเค เราต้องบิดมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวา สกรูทำงาน หมุนแล้ว นี้ดูระบบบดย่อย ชึบ โอเคครับ ทำงาน โอเค ทีนี้เหลือ วาล์วล้าง น้ำออกมาครับ โอเค ตอนนี้ระบบกลับมาใช้งานได้ทุกระบบแล้วครับ นี่ครับ ผมปิดหมดแล้ว เปิดใหม่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคครับ ใช้งานได้ปกติแล้ว ปิดครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะไว้นำเสนอไว้คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ระบบบดย่อยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ทำงานได้ มันจะหมุนนะครับ ดูนะครับ ผมจะเอาเหล็กไปแปะที่เซ็นเซอร์ ปึ๊บ ไฟจะขึ้นสีแดงที่ตูดเซ็นเซอร์แล้ว ระบบบดย่อยจะหมุนครับผม ออกปึ๊บ หยุดทำงาน โอเคครับผม ใช้ได้